สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พิธีตามศาสนาคริสต์เผยกำหนดการพิธีทางศาสนาแตงโมนิดา หลังเกิดอุบัติเหตุ ดับสลด นับว่าเป็นความสูญเสียจากกรณีที่แตงโมนิดาเกิดอุบัติเหตุ พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ก่อนที่จะเป็นข่าวเศร้า พบแล้วร่างแตงโมนิดาอยู่ฝั่งตรงข้ามท่าน้ำพิบูลสงคราม เมื่อเวลา 13:10 น.วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 65 แตงโมสวมใส่ชุดสีขาว สภาพนอนคว่ำหน้า เบื้องต้น แพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ และเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบ แม้ตัวจากไปแต่ความดีงามที่เคยสร้าง จะยังคงอยู่ในหัวใจของคนบันเทิงและแฟนๆตลอดไปสำหรับแตงโมนิดา พัชรวีรพงศ์โดยครอบครัวจะจัดพิธีให้แตงโมอย่างดีที่สุด เพราะมีคนรักมากมาย ซึ่งกำหนดทำพิธีตามศาสนาคริสต์ในวันที่ 11 12 13 มีนาคม ที่ Crush of Joy สุขุมวิท 36 และวันที่ 14 มีนาคม จะทำพิธีเผาที่คริสตจักรเมโทดิสต์รังสิต คลอง 4 ฌาปนสถานที่เดียวกันกับที่ทำพิธีศพของคุณพ่อของแตงโม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ